นะครับตอนนี้นะครับน้ำมวลใหญ่มามันเดี๋ยวจะถึงหัวแม่ตีนแล้วเนอะเอาขึ้นมาถึงฝั่งแล้วครับ มีกิ่งไม้นักขนาดนะครับ นี่นะครับ เจ้าของพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับก็คือพ่อแก้วนะครับ น้ำมวลใหญ่มากนะครับตอนนี้น้ำก็ มีกิ่งไม้อุดท่อนะครับ คงจะ ขาดนะครับคิดว่านะครับ
ครับน้ำครับตีหมู่หก เวลานี้ครับ เอาประสงค์เฟือรถถีบออกมาละตอนนี้น้ำนักขนาด
เตอร์หัวน่ะ
ครับแล้วก็ฝ่ายหมู่เจ็ดตอนนี้ขี้เนียบัดขึ้นสูง ครับ กำลังคน ก็มีน้อยนะครับ นี่เขตบ้าน หมู่ที่หกตำบลแม่อายครับ
อันนี้เป็นน้ำห้วยปักกล้วยน้ำห้วยจันสีที่ฝนตกหนัก ฝนก็ยังตกอยู่นะครับตอนนี้นะครับฟ้าฝนยังครึ้มอยู่ นะครับ มวลน้ำก็มา เพิ่มเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับมีกิ่งไม้มีอย่างนะครับ ล้นแล้วนะครับ อยู่บ่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับมวลใหญ่มากครับ